สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ โค้ชใหม่ชัยพรนะครับ วันนี้เรา มาตอบคำถามนะครับ สำหรับ เกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ที่เราไปแนะนำสินค้าเรื่องปุ๋ยนะครับให้ฟัง นะครับ แล้ว เขาตอบกลับมาว่า ทำไมผม ต้องใช้ปุ๋ยคุณนะครับ ผมก็เลย คิดนะครับออกก็เลยทำเป็นคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับ ว่าทำไม ถึง ต้องใช้ปุ๋ยต้นทิพย์นะครับ ตรามุกมรกตนะครับหนึ่งนะครับถ้าท่านชอบ <coughs> ถ้าท่านเป็นคนรักสุขภาพนะครับ ของเราเป็น organic design นะครับ ปลอดสารเคมีและสารพิษ 100% นะครับ แล้วก็2นะครับถ้าท่านนะครับเป็นคนขี้เกียจเหมือนกับผมนะครับ ปุ๋ยเรา วันครั้งเดียวเราเกี่ยวได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านนะครับ อยากได้ รวง ใหญ่รวงโตนะครับไม่มีเม็ดลีบนะครับ ปุ๋ยของเรานะครับ ตอบโจทย์ท่านได้นะครับ แล้วก็ ทนแล้งนะครับเพราะว่าปุ๋ยของเรามีแร่ธาตุมากกว่า27ชนิดนะครับ ซึ่งมีทั้งปูนมานนะครับมีทั้งจุลินทรีย์ตัวเป็น นะครับ แล้วก็ ส่วนประกอบอีกหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้ พืชต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นมัน หรือว่า พืชทุกชนิดนะครับ สามารถทนแล้งนะครับแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้ดี ในสภาวะที่แห้งแล้งได้นะครับนี่คือข้อดีของปุ๋ยเรานะครับและหนึ่ง อีกข้อหนึ่งครับถ้าท่าน ยังทำงานหาเงินอยู่ในทุกๆวันนะครับ ของเรานะครับ ซื้อ ครบเซตแล้วมีคนอยากใช้เหมือนกับเรานะครับสามารถสร้างรายได้นะครับให้กับ ท่านนะครับ ได้นะครับนี่คือข้อดีนะครับหลักๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีข้อดีหลายๆอย่างนะครับที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ว่าข้อดี เรียกว่าเป็นข้อดีหลักๆนะครับ ในปุ๋ยของเรานะครับหนึ่งผม นะครับมีทั้งอาชีพหลักอาชีพรองอาชีพเสริมตอนนี้ผมอาชีพหลักก็คือขับรถดำนะครับวิ่งดิน นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่นะครับรถผมวันนี้เรียกว่า ลงมาตอบคอนเทนต์หนึ่ง เลยนะครับเพราะว่ามีเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ถามผมก็เลยจะมาไขข้อข้องใจนะครับให้กับใครหลายๆคนนะครับที่ สงสัยลังเลสงสัยนะครับแล้วก็บอกว่าปุ๋ยผมแพงนะครับ ถ้าท่านซื้อ1กระสอบผมรับประกันนะครับผมว่าแพงจริงนะครับแต่ถ้าท่านซื้อ ในเซ็ต ในเรียกว่าราคาโปรโมชั่นที่ทางบริษัททางเรานะครับจัดให้นะครับผมว่าไม่แพงนะครับผมคำนวณแล้วตกกระสอบละ600กว่าบาทนะครับแล้ว นะครับถ้ามีนะครับผู้ที่สนใจนะครับผู้ที่สนใจอยากใช้ปุ๋ยกับเรานะครับ เพียงแค่4คนนะครับ4คนเองนะครับไม่มากเลยนะครับ4คนนะครับเพราะว่าผมมองแล้วคนใช้ปุ๋ยนะครับ ผมว่าทุกคนนะ เกษตรกรนะครับที่ผมคลุกคลีมานะครับ ที่ผมรู้จักมานะครับ ญาติพี่น้องผมนะครับใช้ปุ๋ยกันทุกคนนะครับยากดีมีจนใช้ปุ๋ยเพียงแต่อาจจะไม่ใช้ปุ๋ยผมแต่ก็ใช้ปุ๋ยยี่ห้ออื่นนะครับแค่วันนี้นะครับคุณลองเปลี่ยนนะครับ มาใช้ ปุ๋ยยี่ห้อมุกมรกตนะครับเปลี่ยนแบรนด์ดูนะครับ ลองดูสักครั้งนะครับ ในเมื่อที่คุณ ลองมาแล้วหลายยี่ห้อนะครับ แล้วจะเป็นไรไปล่ะ กับการลองนะครับปุ๋ยยี่ห้อมุกมรกต ของผมนะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะหว่านครั้งเดียวเราเกี่ยวได้เลยได้ไหมมันจะมีเงินคืนกลับ ได้ไหมมันจะสามารถสร้างรายได้ได้ไหมนะครับ นี่นะครับคือผมอยากจะบอกให้รู้ว่า ปุ๋ยของเรานะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยเทวดานะก็ปุ๋ยของเราก็เหมือนกัน ทั่วไปกับท้องตลาดนะครับแต่ว่าข้อพิเศษของเราก็คือหว่านครั้งเดียวเราเกี่ยวได้เลยนะครับ แล้วใช้ แล้วก็ยังมีเงินคืนกลับนะครับมีคน เรียกว่า มีคนอยากใช้กับเรานะครับ ก็สามารถนำ มาสร้างรายได้นะครับให้กับเราแล้วก็ทีมงานของเราได้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากใช้ปุ๋ยหรืออยากร่วมธุรกิจกับเรานะครับพวกเราส.สำราญดีนะครับพร้อมจับมือทุกท่านนะครับเดินไปกับพวกเรานะครับกับแล้วก็บริษัทนะครับมีทีมงานมีโค้ชนะครับคอยช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำนะครับจับมือท่านเดินนะครับจนกว่าจะสำเร็จนะครับ ก็ ฝากนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับท่านใดนะครับที่กำลังลังเลสงสัยนะครับอยากจะ ตัดสินใจนะครับ กำลังหาข้อมูลอยู่ก็ โทรมาปรึกษาผมนะครับหรือว่าทีมงานโค้ชนะครับได้ทุกช่องทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องลาไปก่อนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่นะครับกับ คลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับท่านใดนะครับมีข้อความสงสัยใดๆ ก็ ทักแชทหรือว่าโทรมาสอบถามกับผมได้เลยนะครับผมยินดีนะครับที่จะตอบทุกคำถามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ